สวยสะบัดลิซ่าBlackPinkกับลุคโทนดำชวนมองเรียวขาเตะตาเวอร์ สำหรับวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศิลปินซุปตาสาวลิซ่าBlackPinkปรากฏตัวเข้าร่วมงานเปิดตัว Celine Pop-up ในฐานะ Global Brand Ambassador ที่จัดขึ้นในประเทศเกาหลีใต้ งานนี้ลิซ่ามาในลุคโทนดำ all black เลือกใส่กางเกงขาสั้น เผยให้เห็นขาอันเรียวปล่อยผมยาวสลวย พร้อมกิมมิคหน้ามาอันเป็นเอกลักษณ์ของเธอ แต่บอกเลยว่าสวยไร้ที่ติ ตั้งแต่หัวจรดปลายเท้า ท่ามกลาง feedback จากแฟนๆทั่วโลกกรี๊ดกราดพร้อมติดแฮชแท็กลาลิสา at Celine เค อาร์ ลาลิสาซีลีนทะยานพุ่งติดเทรนด์ในเวลาอันรวดเร็ว